นี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่แอนชื่อทอมาแล้วบัดเอาลงบ่ได้บัดนี้ฮะ ก็เลย ให้ทางบ่าวกำไพนี่มาซอยเอาลงพี่น้องเอ้ย
จะได้เนาะ
เฮ็ดจังใดแนวนักแนวหนานี่ซอยกันได้พี่น้องเอ้ยเจ็บไข้ซอยเบิ่ง กันนั่นละเพิ่นบอกพี่น้องเอ้ยอันนี้แนวแนวเฮาซอยได้เฮากะมาซอยกันเนาะ
เลย
อ๋อสบายดีบ่าวสาลี
สบายดีเด้อเนาะสบายดีทั้งบ่าวคำไพ
โดยสบายดี เป็นจังไดคือว่ามาแต่เช้าคือบ่เอาลงอันนี้ฮะ
ข้อยอยากอุ้มลงผู้เดียวอยู่ยันหมู่บ่ได้ลงน้ำ
แม่นบ่
<laughs>
เอาลงได้บ่นี่ฮะ
ฮะจังว่านี่แหล้ว
เอาลงเอาคือว่า เอามาตอนนั้นยังไม่ได้ขุดเนาะ
แม่น
โอ้พี่น้องเอ้ย
กำลังกาเกียมพี่น้องเอ้ยเนาะมาสิถอดเสื้อลง
พันเกิบ
บ่ลงได้หรอวะ
ลง
บ่สิงบ่ลงบ่นะ
อ๋อ
เอ้า
เจ้าของบ้านย่านน้ำบาดนี่พี่น้องเอ
ตาย้ห่าเนาะ
ย
โอ้ยบ่สิงเอาถมพยาบาลมาตบก่อนนะ
เอา
นี่เด้อนี่เด้อ
เอาดีแล้วบ่สิงหนึ่ง
ไปบาดเจ็บล่ะ
โอ้
สองสามเอ๊บเอ๊
โอ้
บเอ๊บ
โอ
เอ๊บเอ๊บ้เอ๊บเอ๊บเอาเอาเอ๊บ้
โอ้ โอ
เอ๊บ
โอ้
เอ๊บเอ๊บ
เออ
เอ๊บเอ๊บเป็นจะได้บัดนี้จะได้บัดนี้
เออพ่อมาเอาเออเออเออ
ลงมาลงมาโอ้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 
เออ
โอ้ หนักกะลีเนี่ย
เฮ็ดคือหนักแท้
เนาะ
เฮ็ดคือหนักแท้
หนักบ่
เอาได้หนัก
บ่ได้หนัก
โอ้ยเราบ่ได้ย่อมีแต่สองคนย่อก่อนน่ะทั้งนี้เราห้องกันเออเออ
บ่ ทางนี้รถจะไปอื่นนะทางนี้นะ เออ โดยกับสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพและฮักแพงเบิดสุขูสู่คน เบิดทุกหม่องทุกบ่อนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยบ่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องทางภายในหรือว่าพ่อแม่พี่น้องทางต่างประเทศเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวคำไพคือเก่ามื้อนี้ มื้อนี้เดินทางมาหาทางบ่าวสิงห์เพิ่นพี่น้องเอ้ย ทางทีมงานนั่นแหละ ซื้อท่อมาแล้ว เอาลงบ่ได้พี่น้องเอ้ย
เป็นจังได๋วะ
มื้อนี้ครับนี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่ บ่แอนชื่อท่อมาแล้วบัดเอาลงบ่ได้บัดนี้ฮะ ก็เลย ให้ทางบ่าวกำไพนี่มาซอยเอาลงพี่น้องเอ้ย
เป็นจังไดเนาะ
เฮ็ดจังใดแนวนักแนวหนานี่ซอยกันได้พี่น้องเอ้ยเจ็บไข้ซอยเบิ่ง กันนั่นละเพิ่นบอกพี่น้องเอ้ยอันนี้แนวแนวเฮาซอยได้เฮากะมาซอยกันเนาะ
เลย
อ๋อสบายดีบ่าวสาลี
สบายดีเด้อเนาะสบายดีทั้งบ่าวคำไพ
โดยสบายดี เป็นจังไดคือว่ามาแต่เช้าคือบ่เอาลงอันนี้ฮะ
ข้อยอยากอุ้มลงผู้เดียวอยู่ยันหมู่บ่ได้ลงน้ำ
แม่นบ่
<laughs>
เอาลงได้บ่นี่ฮะ
ฮะจังว่านี่แหล้ว
เอาลงเอาคือว่า เอามาตอนนั้นยังไม่ได้ขุดเนาะ
แม่น
โอ้พี่น้องเอ้ย
กำลังกาเกียมพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาลงตอนนั้นยังไม่ได้ขุดบ่เอ็นนี่ แต่บ่ได้เรื่องบ่เอ็นเนาะ
นะ
ซื้อมาแล้ว ตั้งแต่ยังไม่ทันขุดขุมโอ้ย
โอ้ยเนาะ
อย่าว่าอย่าว่าจะให้บ่าวกับไพ่เด้อ เอฟ ซี เด้อบ่แอนให้แอนบ่าวกับไพ่ให้ในจังบะ ท่อประทัน ตะกี้อยู่นอกผู้เอาเขามาไว้ในผินแม่นบ่ว่าจริง โอ้ หนุ่มหล่อเขาโดยสบายดีบ่จริง
ต้องต้องได้มีคนอยู่ลุ่มนะก่อนเนาะ
เฮ็ดจะได้บัตรยาลงได้บัตรนี้โทนี่ แล้วแหละบัดนี้บ่าวสาลีคนขึ้นคนกล้ามแน่ก็ค่ากล้องบัดนี้ เฮ็ดจังไดบัดนี้พระยาวลงซอยบัดนี้
นี่บ่
กล้องแล้วห้อยใช่ง่าเนี่ย
บ่
เออ
แล้วว่าสิ่งนั้นจมลงก็ดีก็ตุยอยู่เด้อฮะ
แม่นบ่บ่าวสาลีว่าเลยจมลงเขาเดียว
บ่ บ่แรกข่อยส่วนเราน่ะมื้อเช้านี่เด้อลงบ่บ่สิงสองคนเฮาโอ้ยบ่ไหวแล้วเราอะ ข่อยก็ได้ยาไปถ่าชุมเจ้ามาก่อน
จะน่ะจะน่ะปัจจุบันเฮ็ดป้ากันนะปัจจุบันเนาะ
แม่น
เสียใจได้ผมมาบ่ทันน่ะ
เสียใจอีกแล้วมาบ่ทัน
แม่นบ่
อืม
บ่แสนเราบอกว่า เอาลงถารถเราอะ
อืม
จงไว้จัก ทอนหนึ่งพอเราอะ
ท่อนหนึ่งสองท่อนเนาะทั้งทึงเนาะ
ทอนหนึ่งเราบอกนะ
จงจงแต่พามันเป็นหยัง
จงไว้จงไว้แต่ผ่าก็ได้กัน
เออพาอาด
บ่เป็นหยังเราอะเพราะว่า ถ้าว่าสิถ่าแต่เล่าก็แบบว่ามันเล่าก็มีเวียกมีงานหลายทางนะญาติว่ามัน ซ่าปูสร้างเฮ็ด อันนะบัดนี้ทาง ทางเฮากับบ่าวแอนกันเลยเลี้ยวมาก่อน เพิ่นยังอยู่เซโนพุ่นเพิ่น มาตำลัง แล้วบัดนี้มาฮอดแล้วก็มีได้ลงมือได้แล้วบัดนี้บัดนี้ ตามละว่าและตามเราบอกกันแล้ว
แล้ว ถ้าชุมเจ้าผู้ดีแล้วมาผู้ดีเนาะ
เพราะว่าบ่าวแสนแล้วก็ละว่าแล้วมีแต่คันเอาลงได้ก็เอาลงก่อน
เราเอาลงบ่ได้เลยฮะ
คันเอาลงบ่ได้ก็
ถ้าเรา
หาหมู่นำมานี่แหละเอาลงช้อย แนวเราว่าไผบอกให้ซื้อมาแต่ ยังบ่ทันกุดเรา <laughs> ปกติเขาเจ้ามาส่งเขาเจ้าจะเอาลงให้เลยเนาะ
โค้งบ้านเก่า
ต้องต้องได้ขุดขุมก่อนเนาะ
แม่น โอ้
เขาเขาเฮาบ่เฮาแล้วครับ บางคนเขาก็บ่ลง
อืม
อีตามเขาเว้ากันแม่นบ่
เนาะกับทางเนาะ
บัดนี้รถ ขุดขุมมาทันแล้วบัดท่อมาก่อนบัดนี้
ขอกับคันคันเอามาพร้อมเขาลงผัดสมมุติว่าอ้ากระเทินแล้วเฮาก็นั่งทานนี่ก็หุ้มน้ำกันมากับดีไปยาง
แม่นมันก็
มันบ่ว่าแล้วมันหามปงมันสิแล่นเมื่อเฮาก็บ่ไปเผาใจมันติ
โอ้ยเขาอีกเขาเจ้าเขาบอกว่าเอาเอาลงซอยแน่เขาเจ้าก็ลงให้ดอก
แต่สิบ่แรงน้ำใจมันนั่นวะเนาะ
อันนี้บ่สิง ข่าวทันย่อยบ่เดี๋ยวนี้ ข่าวทันย่อยบ่
ลงลงมาเป็นเป็นบางมันหนึ่งยังเป็นได้
โอ้ยเนาะ
กินอีพ้นบ่จัก
ข่าวทันย่อยนะนี่
อ่า
เดี๋ยวว่าสิว่าใส่ตันนี่บ่ไหวแล้วเนาะ
เสาอันนี้บ่เพิ่นจะมาเห็นเสาไม่ดูเนาะนี่
เอายามใดแต่ใส่ตันได้เลย
ไม่นั่น
อื
แม่อังเนี่ยมัน
เป็นจั่งใดว่าคำไผอันเจ้าไปหาทางอ้ายสวนน่ะเป็นจั่งใดลูกเมียเพิ่นสิกลับมาอยู่บ่หรือว่าจั่งใด
กลับมาอยู่เพิ่นเว้าคันว่าได้งัวไปให้ทางแม่เฒ่าเพิ่น
อืมเพิ่นเป็นบ่ได้เป็นฮีตบ่
มันเป็นฮีตประจำหมู่บ้านเพิ่นน่ะนะ
อืม
ข้อยก็บ่เข้าใจดอกเพราะว่า เป็นฮีตแบบใดก็บ่จักเพราะว่าเมียนี่ เวลาเมื่อนี่เราก็บ่ได้บอกบ่ได้ครอบเราวะ
อืม
บ่ได้ครอบบ่ได้ บอกทางอัน พ่อแม่ทางญาติทางเฒ่าแก่ทางผัวเมื่อโลด
แบบมือเลย
แม่นเพิ่นว่าเมื่อเฮ็ดบุญ
อ่า
แล้วเว้าน่ะเฮ็ดต้นเฮ็ดหยังว่าเมื่อเฮ็ดบุญเมื่อเฮ็ดบุญแล้วก็บ่มาเลยแล้ววะ
อ่าบอกทางผัวน่ะ
บอกน้ำผัวนะว่าเมื่อเฮ็ดบุญ หั่นนะแต่ว่าจักเมื่อเฮ็ดบุญบ่หรือว่าเมื่อเฮ็ดหยังก็บ่จักข้อยก็บ่ฮู้คือกัน
อ๋อ อ่าฮู้แต่ส่ำนี้เนาะ
แม่นฮู้ซ้ำนี่แต่ว่าคันได้งัวงัวฮีดนั่น แม่เฒ่านั่นใช่มา
อืม
หั่นนะ
เออเพิ่นว่าน่ะมันมันลูกเมียเขาน่ะ พอแล้วพิษหมอเก่งแล้วง่ายบ่ทันกล่าวถึงฮีแต่เมื่อแล้วบ่มาบัด บัดอยากได้ปัวแปลงฮี
แม่นเพราะว่าใบน้ำตาลฉันกลมนี่ก็ยังบ่ได้ฉีกยังบ่ได้อันนั้นหยังนะ
อืม ยังบ่ได้ปะห่างกัน
แม่นยังบ่ได้ปาห้างยังบ่ได้แบบว่า ยังบ่ได้เว้ายังบ่ได้บอกกันจักเทื่อดอก
อืม
หากแต่ว่า เราว่าทั้งพ่อแม่ทั้งเมียนั่นคันในงัวเอามือให้แหละจึงจะให้เมียมา แต่ว่าเมียน่ะอยากมาอยู่หากคานำแม่เฒ่าอยากได้งัวฮีดเดี๋ยวนี้ฮะ
อย่าได้ฮีดได้ของ
อยากได้งัวฮีดบ่แม่นว่าคล้องดอกเพราะว่าเราแต่งแล้วเรียบร้อยแหละ
อืมอย่าได้ฮีดว่าซั่นเนาะ
แม่นจักฮีดหยังบ่จัก
อืม
ฮีดบ่ได้เมื่อ เมื่อกับบ่ได้ไล่หานพันนี่ บ่ได้เว้าได้จาทางเขาแก่ลุงตาก็ไปก็ไปบ่ลามาบ่ครอบลบไปเอามันยังจักได้ฮีดฮีดบ่ได้
แม่น บ่ฮู้คือกันมันเป็น
เนาะ
คือคือคือทางฝ่ายเมียนี่เป็นผู้ไปเนาะ
เออ
แม่น ทางผู้เมียเพิ่นน่ะเป็นฝ่ายไปเองเพิ่น
โดย
ไปตั้งแต่เดือนสองพุ่นไหนเราเว้านะบ่แม่นว่ามื้อนี้มื้อวานไหน
อืม
แล้วก็ผัวไปนำผัวไปนำก็ว่าสิมาอยู่
อืม
แล้วก็พัดไปเฒ่าแก่เท่านั้นแหละพัดพัดเดือนนั้นเดือนนี้แหละบ่มาจักเทื่อ พัดเดือนสามแหละเดือนสี่พัดเดือนสี่เดือนห้าจนมาฮอดเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนนี้ล่ะวะ
อืม
บ่มาจ้อย
ยังมีซีรีส์อยู่
ยังมีจีดี
เลยไปตาม
แล้วบัดนี้ตามเหตุการณ์บ่ได้ถามเราบ่สมมุติว่าเรานี่เป็นแนวนี้นี่ผิดของตรงเทียงได้นี้ ออกแต่กันแบบนี้น่ะจักเทื่อแล้วหรือว่าเทื่อเดียว
เทื่อเดียวนี้
อืม
ครั้งแรกเหรอ
อืม
หากแต่ว่าเพิ่นจะได้โง่ฮีดนี่นะ
คำว่าได้ง้อฮีดเนี่ยก็สิกลับมา
มัน แม่นสิกลับมา
คือทางเมียน่ะอยากมาอยู่เนาะ
คันว่า
ทางเมียนี่อยากมาอยู่กินฮอดลูกกินฮอดผัวอยู่
อื
จนให้
มเนาะพี่น้องเอ้ย
จักสิว่าจังได บาปกรรมเวรไผ เวรมัน
โดย
บั
เท่านั้นแหละ
บั้นเขาเนาะ
แม่นฮอดยานฮอดข้าวฮอดบ้านแหละ เดี๋ยว คันได้เฮือนได้ชาติแล้วก็เพิ่นอาจสิมาเองเพิ่นละวะข่อยก็บ่จักคือกันตัวนี้
อืม
มีแต่ พอมีแต่พ่อซะมีแต่จังใดก็สุดแล้วแต่ลาวเนาะ
โดยโดย
เพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้จักเนื้อในของ เขาเจ้าปานใดนะเพราะว่าฮีตไผฮีตบ้านแต่ละบ้านมันก็บ่คือกันมีแต่ มีแต่สิพากันปรึกษาเอาท่อลงเดี๋ยวนี้ฮะ
โดยมีแต่จังสั้นนะเนาะ
มือจังใดจะให้มันแล้วนี่นะเดี๋ยวมันจะค่ำเลยพี่น้องเอ้ยแต่เว้นก็
แม่นนะ
เริ่มค่ำได้ไดเดี๋ยวนี้ฮะ
คอยคำลงแรงนะบัดนี้เนาะ
แม่นแม่นแม่น
เออบ้านบ้านอันนี้ตะเวนตกแล้วมืดแล้ว
ว่าวลายแดมันยามมันยืดใด
อ่านพอสร้างแล้วว่าบ้านนี้เดี๋ยวตะเวนตกเดี๋ยวมืดแล้วว่ะ
นาน จังไหนบัดนี้บ่สิง
ตะเวนขึ้นแล้วแจ้งแล้วว่ะอ้าว
พร้อมแล้วบ่ คันพร้อมแล้วข้อยจะจับหิวลงได้นี่ฮะ
อืมจะบ่ว่าจังติ
เจ้าบ่ได้ว่าหยังหรอวะ ยันว่ายันว่าเจ้ามาได้จับหิวลงรถบ่ได้
อืม
บ่ได้ชวนข่อยจังดีว่าซั่น ข่อยก็ย้านเกรงใจเจ้าคือกันได้นี่ฮะ
ไปนอนเผาจะถึงบ่เอาว่าลงเทื่อดิ
แม่น
บ่ยังบ่ลงว่ะ
แม่นแม่น
โจบลงแป้งแล้ว
มันฮอดบ่ร้อยโลนฮอดไปจักเนาะ
ฮอดอันแล้วบ่ ร้อยโลร้อยปลายโลผู้ใดนี่ฮะทอหนึงฮะมาแม่บ่แอน บ่แอนนะแม่ มาแม่ เดี๋ยวเอิ้นยากนะเจ้าดิ <laughs> เอาพี่น้องเอ้ย มา หามทอของน้ำลงซอยบ่าวสิงห์เพิ่นมื้อนี้ฮะ
มื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะมื้อเอาท่อลงลม
เมื่อเสาลงหลุม
ท่อท่อท่อ
เมื่อทอลงดุมเด้อมื้อนี้เด้อจอดส่งก่อนเด้อ
มันมันมีจุด
มื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดี
เอาเฮากิ้งจำใกล้นี่บ่พอสินั่นที่เนาะเอาลงแกไปเฮานั่น
โลบ่เป็นหยังดอกไก่
เนาะมันบ่พอสิเตะ
เอามาจับจับจับพื้นเลย เองรถนะ
ห่วยต้องสิง
อยู่เจ้าของบ้านนี่
โอ้ยสินะยืนค้ำแอวบ่เป็นได้
โอ้ยมาประพุกว่าสินี่อ้าวสิน้องมาสิ
เออ
โอ้บ่สิ่งนี่โอ้ย
เป็นแหละหมอนี่
ปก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 
ลงมา
เห็นยังอะนะ เอาดูดีเด้อ
บ่เอาเอาเอากาด
ทางไหน
โดยสบายดีเด้อสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน
ที่เอาทางนี้ได้
เดี๋ยวเอาทางไหนลงเนี่ย
เอากาดจะไม่ลอยลอยถอยหลังชิดลงโลด
เออมันมันจะได้กึบลงก่อนนี่นี่นะพอมันบ่ถึงทางมันเฮางัดลง
เขาเกิดบ่ว่าสาลีเจ้ายังติ่งดินบ่
โอ้ก็ยังติดตีน
มาเนาะเนาะ
ยากเลย
สิกมาสิกมา โอ้ยหมอชิงนี่ได้ แข็งมือแข็งตีนตีบ่ให้แข็งของได้
งาน
อ่านแข่งไปเบิดอะไรแข่งก็ตรงอันอะไรวะ
เสียเงินได้เนาะ
เด้อ
ไปลงไปบ่สิง
ลงรูปผู้หนึง
ลงไปบ่สิง
ลงครับ
สองคนก็ได้
พอสร้างก็ได้นี่
ลงกับช่าง
มาสิถอดเสื้อลง
ถอดเกิบ
บ่ลงได้หรอวะ
บ่ลง โอ
บ่สิงบ่ลงบ่นะ
้ย
เอ้า
เจ้าของบ้านย่านน้ำบาดนี่พี่น้องเอ้ย
ตายห่าเนาะ มาเหนียวแท้นี่
ยอดยอด
ยังจะเด้อทางนั้น
เอายอดอีก
น้อยน้อยยังไม่วิวิไม่
ยังยังมันมีการไหม
ลงไปไหมบ่สลี
เอ้า
ลงไปลุงเจ้า
มา
ก่อนก่อน
โอ้บ่สิงนี่แข็งๆเนี่ยบ่สิงโอ้ตายแล้ว
เนาะ
ง่าย
นี่
เอ้า
ง่ายคือทางนั้นมีไหมดิ
เบิ่ง วิได้ก่อน
เอ้า
ให้อีก
ยังอยู่
อ่า
ย่อม เอา
พี่ชิงมาพี่ไปสิชิงมาคนไหนเออ เจ้าเจ้าละง่ายไปแบบนี้ เจ้าหมอยทอเต้นี่
ขอป้าหน่อยเด้อ
โอ้ปลาโลโต
มาบอก
เอาป้ากระเป๋าสิงย่านพี่น้องเอ้ยย่าน จะพลาดย่าน ย่านน้ำนะบัดนี้ฮะ
วิ่งรถมันเป็นยังไงไทย
บ้า
ประมาณบ่ได้โอ้มันนุ่มนุ่ม
ลง
แม่บ่ได้
มัน มันบ่คือตัวนั่นแหละดินมันนุ่มไง
นุ่ม
เป็นจังไดบ่สิง เจ้าคือบ่บ่ลงจะย่ำทับบ่
โอ้มีเห็ดกบเนาะ
ฮะ
เวียดน้ำบ่
บ่อยากลง อ๋อกว้างอันนี้เนาะไผขุดนี่นะ
โอ้
บ่ไผขุดนี่กว้างอันนี้นี่
ค่อยนี่แหละขุด บ่สลีขุด
บ่ข่อย
บ่สาลีบ่ขุดอ่ะ
ข่อยบ่ได้คุยจักเทื่อ
ไผขุดจานนี่นะ
บ่สิง
ได้เลย
บ่สิงบ่ขุดนี่ ตกลงแล้วไผขุดนี่นะ
ได้อีกแล้ว ได้คะแนนนี่แหละบ่จริง
โอ้ยข่อยบ่ได้คุยจักเทื่อได้
ป้าว่าสิงขุดผลึกดีฉันนี่ฮะ
พอแล้วจำนี้แล้ว
มา
ระยะนี้บ่
ไปช่วยเราอยู่หลุมบ่
มาว่าสิงมานี่
เออ
สิมา
เอาหามาสิข่อยสิถ่ายรูปนะบัดนี้
เออผู้ถ่ายรูปได้ได้ป่านี่ได้
เกิดเกินอยู่เลย
แหงเด้อ
โอ้ยข่อย
ติ
เอาแข็งได้บ่ทิ้ง
ได้อยู่ลุมข่อยอยู่ลุมเลยได้
เออมันสิเนี่ย
เอา
ถูกขึ้นกันนะ
เอา
ได้ได้
ตัวนี้บ่ชิง
เอาดีๆเด้อบ่สิง
เอาดีได้ทับตีนได้บ่ชิงเลย
เจ้าจับแคมลุ่มแม่จริงจนพอดีเจ็บได้เจ้าจับหล่อๆถอยๆเนี่ยนะ
แหงไหน เอาให้มันเกิดการข้างคน
เขายังบ่ย่อยบ่บ่สิงนี่
เออ จับแบบญาติมันบ่ได้ได้นี่นะ
อึ๊บ
ครับแหงไหนอย่าเฮ็
เออ
เอาแห้งไหนใหญ่ตีไหน
ดลิ้นไหน ทับตีนตัวเอง
นักไหน
เกิบเกิบมาปลดแม่แล้วเจอพลาดเกิบมันยากไหม
นี่โห
ปรุงกันบ่
ผมครั้งหนึ่งก่อน
เอามาเบิ่งไว้เอา
บ่บ่อย่ามันค่อยหลายมันสิพลาด
เออย่อม
ผมบ่จริงบ่
เออปงปงปงมาดิจ้า
ค่อยเชียนมา
ผม
ปงชิงมาก่อนพี่
ผมอ่
เชียนเชียนมา
เออย่อม
า
แข็งๆใช่ไหมถ้าใจยังคอยหาทอดเกือบนี่เกือบมันติดอยู่
เออ
เออ
มันบ่ชื่อตีนยุ่มได้มันมั่นใจของแค่นี้นะ
เออ เอ้า หนึ่งสองสาม
ให้มันขึ้นไม่
เอา ย่อม โอ้เราพี่น้องเลย ได้มาซอยให้มือนี่ได้
โอ้ยจุดท้ายก็ได้บ่าวคำไผเนาะ
เนาะ
เอาย่อรีดู
สุดท้ายก็ลงมาของไทยเนาะ
เอาสิงไหมอยู่ไหม
เอาอึ๊บเอา
ไอ้เอาตัวนี้ไว้ครับ
ยังใครตัวหนึ่ง
เออ
สุดท้ายก็ ว่ากับไพ่มาซอยให้เก่าเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วนำมากับไผมาด้วย
โอ้ย เป็นน้ำบอกแอนนี่นะนี่เอาตัวมาบลง ลงมาแล้วสิ
เอาผมมาทางนี้ก่อนบอก
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เอาที่มุนมาไปสิได้
เบิ่ง
เอาไม้มาทางนี้เอาเอาไม้มาทางนี้
บ่บ่บ่
บ่เอาตัวนั้นเลยนะ
เอาตัวนั้นมาสอดต่อ
ตัวนี้มาสอดตัวนี้ไว้
เออแล้วจะง่ายพี่ จงไว้ให้ให้ว่าแทน สองท่อนกับของขา เนาะ
ห้องบ่เอาลงเถื่อละอันมันจะชูงขึ้นชูงขึ้นลงพี่
บ่มันกีบก่อนเอาลงเอาลงไปทำได้สองท่อนแล้วไปแล้วแล้วเราต้องมาลงใหม่
มันนี่ถอดสามก็ได้เขาหามาตั้งกินกันเนาะ
เออ
เอาไม้มากายหามัน นั่นเลยแบบนี้ ได้ป่ะ
โอ้โหหนักได้
ลงทางแข้งเนาะ
บ่สามบ่บ่สี่ กรุณาลงมา
วอซีทราบแล้วลงไป
ลงผู้หนึ่งเด้อ
ลงลงเจ้าเจ้ากิ้งมันเนาะกิ้งเด้อ
ลงรู้เจ้าของบ้าน บ่ลง
เจ้าของบ้านลง
บ่สิงลงมาบ่สิง
เจ้าของบ้านบ่ลงพี่น้อง
ลงลงมาแอนเจ้านะ
ของ
ได้ป่ะ
บ่บ่ย่อทางเจ้าบ่ย่อบ่ย่อ
บ้านบ่ลง ลงมาปลดปลดธงก่อน
ย่อข้างเดียวให้มันให้
ยกขาหนึ่งยกขาหนึ่ง
แล้วหมุนขึ้นเลย
เพิ่นลงสามแล้วสิย่อได้บ่บ่สิงมานี่
เออย่อเด้อบัดนี้
สองคนสิย่อได้บ่บัดนักได้บัดนี้อยู่เทิงน่ะ
มาสิมา เดี๋ยวเด้อ
ใครก็ลงลุมเมื่อไหร่ เพิ่นได้แล้วบ่แอนเอ้ย
มันจะพลาด เด้อ หมุนมาหมุนหมุน
เจ้าของบ้านบ่กล้าลงเป็นจังได๋คือบ่กล้าลงน่ะ
มุนมา
มาเด้อ
มุนไปขันตัว
โอ้เขาตะลุดมาเดี๋ยวตะลุดมา
ยันทับบ่
ถึงมาถึงมา
บ่อยากลงซื่อ โอ้
ดีละ
เฮ็ดจะได้เฮาสองคนกับบัดสิย่อได้ เฮ็ดจะได้อยู่บ่นี่สองคนนี่ เฮ็ดจะได้อยู่บ่เอามาลุยค่ะ
กินนะ
เอาลุยเอา เฮ็ดจะได้อยู่บ่ซั่น
เปลี่ยนไปออกบอกโอ้ยน้องน้องมันนัก
เอา ขึ้นบ่
ใจ
หนึ่งสองสามกูจริง
เตรึดเตรึดเตรึด
โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่ตีที่นี่นี่ฮะ
นี่ดี
ป้างามปันแต้ม
งามปันแต้มนั่นดิว่าก่อน
บ่ตีที่นี่บัดนี้นะ
เอาโยมาเด้อ
บ่ตีมาชิงบ่ย่อจังนี้
มันขึ้นบ่ได้
เอาหนึ่งสองสามอึ๊บ
ทั้งนี้ ทั้งนี้ตีนเปียกเลยเด้
ตีเปียกมันหมื่นได้
กิ้งลงเลยทางนี้นะ
ไป ก่อนไหลลงนี่แล้วเอามุนมุนมุนคือเก่าก่อนจริง
เอาไปไปไป มาเพื่อสิมาใส่เครื่องไหนมาถอดไม้
เอาลงมาเอง ไม่ไกลพูดว่านะ
แต่ว่า
บ่เลยครับสิออกขอบมันนี่
อืม
เอาเอา
สิเขาในเลยถือเนาะมันจำกันเลยลูก
แม่น
เอาออกอยู่ขอบเลย
เออ
มองเก่าเลย
ดูแล้วคนนี้สิยืนบ่ได้เพราะมันยืนอยู่ทางขอบ
ฮะโอเคแล้วนี่
เอาโอเคเอา ขึ้นเลย เอามาเอาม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 าทุกคนมาทุกคน ฮึบ อัพ เอา เอาได้แข็งๆได้ป่ะจริงเลย
ที่ไปบอกว่าไพ่นี่โอ้
โอ้ยบ่เห็นขอโทษขอโทษบ่เห็น
ยังมีเรื่องบ่นี่ฮะ
บ่บ่เห็นนี่ขอโทษขอโทษโอ้ยยอมแล้วยอมแล้วยอม
เอาแล้วว่ะ
จะได้
ยอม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 เออ
เดี๋ยวขึ้นไปอีกบ่เห็นคือเหยียบทึกโอ้ยเล่น
บ่เห็นแล้วจะเหยียบถึงนะ บ่ได้ตั้งใจเด้อขอโทษเด้อบ่แอนเด้อเฮ็ดจะได้ฉาเนาะ
เอาหยอกกันนี่แล้ว
แนวมันนักไอ้บ่
บ่ได้กิน
เอาไปเด้อ
แนวมันนักไอ้เนาะ
ถอดไม้ตัวนี้ออกเด้อไม้ตัวนี้ จับแม่มัน
เอาเอานี่นี่เอาครึ่งหนึ่งนี่เอา
แม่แม่ บ่มาสิปงท่อดิ
เอาลงเอาลงเอาลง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 
ลงเลยบ่อย
ระวังขาด้วยสาลีเด้อ
บ่มันบ่ได้
วางคาเด้อตีนน่ะก็อย่ามัน
เออขาระวังตีนพี่ยาเราตีนนะ
หมุนมา
เด้อขอจะเอาไม้ออกด้วยนี่เด้อ
แม่นแม่น
เอาก็ได้
เอา
โอ้โปรตีนสังเกตดี
โปรตีนระวังฮึบนี่ซิกจากการบาดนี่
ๆมาสิหมุนไปทางไหนหมุนทางนี้
โอ้
มีแต่คนกล้ามเนาะอยู่ลุ่มเนาะ
คนกล้ามได้จังหวะเรียกไว้นะ
โอ้ย
คุยทั้งรถเฮ้ยก็บ่ชิงรถเร็วเร็ว
ต้องให้ว่า ต้องให้ ต้องต้องให้ว่าสิงมาดุงอยู่ลุ่มแล้วแบบนี้
เฮ้ยเจ้าของบ้านมันจะเปื้อนนะพี่น้องเอ้ย กูมาไกลๆเปื้อนยามันแล้วอ่ะ
แม่นบ่
บ่เป็นหยังพี่น้อง
เราสิว่าเมื่อยก็อดเอาเด้อซุมเจ้าได้
เพื่อนแล้วข่อยกระยามันออกนี่มา
เอาช่วยเต็มที่พี่น้อง
ไปไปเต็มที่เลย
เอายกขึ้นยกขึ้น
ฮึบหนึ่งสองสาม ลุกเอาชิกไปก่อนชิกไปก่อนกิ้งไปก่อน บ่แอนต้องรับผิดชอบบ่แอนต้องรับทำงานนี่ต้องรับผิดชอบ
บ่แอนเป็นคนซื้อมาอีกไหม
บ่แอนเป็นคนซื้อมาอยู่แล้ว
หน้าที่บ่ชิงไปแล้วพี่ชอบของบ่อนขี่บ่ชิง
บ่ขี่บ่สิ่งเฮ็ดบ่สิ่งขี่
เออ
เนาะโอ้
เนาะ
ไปสิให้ผู้อื่นหับบ่แซนบ่แอนชื่อก็ดีแล้วเราชื่อให้ขี่
ตายเลย นี่แล้วเขาซื้อมาให้บ่ขี่
เอาเอา ครึ่งแดง
เออ
เอาบ่สิ่งครึ่งบ่สิเด้อนี่
เออ นำมาคอยว่าให้ปลดเกิบในตัวสิงเลย
เอาเอามาซิงครึ่งมา
ละ
บ่ขออนุญาตมันตัดชะตาข่อยนะ
ซิง
นี่เนาะ
คือรถเนาะ ข่อยจะจำเจ้า
เออเยี่ยมมาเลย โอเค
ข่อยตูดลงมา
โอเคตกลงเออไล่ลงอันนี้บ่แม่นตกลงอันนี้
เอาเอาเอา เออเยี่ยมบิดเลย
ปล่อยเลยได้
ปล่อยได้ป้ายได้เด้อ
เออโอเคโลดโลด
ปล่อยเลยได้
เอาเงิน
โอ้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 
ไปที่
เอาออกมาใหม่
มุนมาพี่
มุนให้มันลงทางบ่สลีก่อนก็ได้
มุนให้มันลงทางวาสลีให้มันเต็ก
แล้วมันก็จะมาทางพี่แหละแนวมัน เอาจากที่ถอดไม้ได้เด้
เออตัวงาช้างได้พี่น้องไว้บัดนี้ฮะ
เอาเดี๋ยวขออยู่ข้างนั้นก่อนบ่ อยู่คนละข้างนี่
บ่แซ่จะบ่ให้บ่เนาะลงบ่เนาะ
โอเคบ่ให้แล้วเอาไม่
เอาเอาออกไม้ตัวนี้
โอ้ยเราให้เราบอกครับหาคักบอกครับหาคักสิไปให้
ออกไม่ออกไปทิ้ง
แล้วมาหลด
มาคันมาให้กันแล้วมีแต่โอ้ยดีใจแล้วหยัวลงเบิดเลย
บุ บ่แล้ว บ่แล้วกันมาแล้วเราให้มีแต่แนวเดียวให้เราหามขึ้นแล้วเอาเอาลงไม้บัด
โอ้ยเจ๊กมาฉันนะ มาหาขึ้น
มือเด้อมือเด้อเออ
เดี๋ยวฉันไหนเจ๊กไม่ได้เห็นไม่ได้เกี่ยวรอกกันนะ
โอ้
อ้าวขึ้นมาเบิดรอบนี่
อ๋อ งามปลาแต้มป่านนี้
ขึ้นมาเบิดรอบนี่
มาเบิดป่านนี้เอ้า
ขึ้นมาเบิด
บ่แล้วมันกัดปากได้บัด
กัดปากไปจับที่เทิงไปแล้วจับคนละข้างจึบเลย
คอยทุยไปเลยป่านนี้
มา กัดซะก่อน เอาทางนี้ก่อน
เอาขึ้นได้ลงบ่ได้บัด ลงได้ขึ้นบ่ได้บัด
อ้าว
มีแต่ขึ้นมาหาหัวกระไดแล้วสไตล์
หยุด เอาอีโซ่เอารถเข็นมายกเลย
มันต้องการตัวนี้สิก้มาเนาะ
โอ ตัว
ได้เลือดเชยค่อย
ได้แล้วบ่
ได้แล้ว
มีมียา
โอ้
มียาดูออกอีก
ตัว
ว้าว
เรื่อยๆแล้ว
ได้เลือดเลย
อ่าไม่ใช่ฮะ
ได้แผลนึงพี่น้องเอ้ย
ฮะ
ไม่ใช่ฮะ
มาดูมาตัวนี้
แดงเป้งเนาะ
ถึงไม่ได้กี่ได้
ไอ้
เนาะแดงเป้งบีแข้งนะ
ตัวบริกอ
ฮะ
ก็ยังไงเนาะนี่น่ะ
โอ้ เลือดแล้วแผลนึงพี่น้องเอ้ย
เออ
บ่เป็นยังไกลหัวใจอยู่
มาดูเบาจะเล่น
ถืออย่างว่ากินนี่ผู้ซื้อตัวได้กิน
มาคุยก่อน
จุดไหนไม่ลงเนาะ
บอกบอกบอกพาไปเลย
เอาลงมือนั่นก่อนเนาะ
เออเอามาเอานี่เอาสิมาดิ
หามเลยบ่
โอ้ยหมดสิงเอาถมพยาบาลมาถมก่อนนะ
เอา
นี่เด้อนี่เด้อ
เอาดีแล้วมาสิหนึ่ง
ไปบาดเจ็บแล้ว
โอ้
สองสามเอ๊บเอ๊
โอ้
บเอ๊บ
โอ
เอ๊บเอ๊บ้เอ๊บเอ๊บเอาเอาเอ๊บ้
โอ้ โอ
จะนั่นเขาว่าไล่
เอ๊บ
โอ้
หมูป่าไล่ลัด
เอ๊บเอ๊บ
เออ
เอ๊บเอ๊บไปจะได้บัดนี้จะได้บัดนี้
เออโบมาไปเลยเออเออ
ลงมาลงมาโอ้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 
เออ เออ
โอ้
โอ้
นักกะลีเนี่ย
เราจริงเราต้องยาก
เฮ็ดคือหนักแท้
เนาะ
เฮ็ดคือหนักแท้
หนักบ่
เอาได้หนัก
บ่ได้หนัก
โอ้ยเราบ่ได้ย่อมีแต่สองคนย่อก่อนน่ะ
บ่ ทางนี้รถจะไปอื่นนะทางนี้นะ
ทั้งนี้เราห้องกันเออเออ
เออ
เออ
โอ้ย
โอ้ยบ่สิงบ่หนักอีนี่
แสดงว่ามีแต่เฮานี่สนักเนาะ
โอ้
ไปไปเอาลงไป
อ่าสั่งไปแท้นี่
มาคือมาจับมันกันเลยจะขี่หูมันไปเลย
เอาจิกมาจิกมาจิกมา
เจ้าเราว่าหูมันนี่
หูเลย
บ่ได้ หิวหูไปได้หูน้อยๆนึงนี่นะ
จิกมา
หูเลย
หิวหูบ่ได้นะ หูบ่ใหญ่
เยี่ยมน้ำข้าวโคกเก็บอยู่ สุดท้ายมันเก็บมันเก็บน้ำข้าวโคก
เอาสู้ๆสู้ๆสู้ๆใกล้จะแล้วแล้ว
ตุนมาเลย
บ่แสนให้กันให้แล้วเอาขึ้นมาใหม่
ไปตัวนั้นเลยเนาะ นี่คือว่าเล็กน้อยทูลิ้นแท้
อ่าเดี๋ยวว่าฉัน ใส่เพลงเลยพอจะได้กิน
จิกมา
บ่ได้แม่นว่า
มาจับมาจับบอกให้ขอยัน
อันนั้นเด้อนี่บ่แสนข่อยอย่าเฮ็ดให้มันแล้วเด้อบ่แม่นว่าข่อย
บ่ได้ลบหลู่
บ่ได้ว่าแย่งงานงานเจ้าเด้อ
ยุ้ม ยุ้มยุ้มยุ้ม จับยอยอขึ้น
เจ้าจะให้ข่อยเด้อบ่แสนเด้อ
บ่มุนมากได้มุนมากได้เดี๋ยวเราสิ่งมาทางนี้
ที่ละข้างเนาะ
เอาสิไปทางเจ้าก่อนเอาเยี่ยม
เออ
ยอน้ำ
เขียนที่ละข้างเนาะ
เจ้าจะให้ข่อยเด้อบ่แสนกับบ่เอ็น
สิ่งมาทางนี้ทางนี้ทางนี้เออ
ข่อยอุตส่าห์มาซอยได้อนี่มึงเนี่ย อึ๊บใช่นะ
หยุดหยุดหยุด
มีคนปิ่นยกขึ้นขึ้นเอาตีนฟ้าพูดแล้วยกแล้วนะขึ้นโลด
โอ้ย เอาก่อน เอาเอา เอา
ขึ้นเทิงเลย
เออ
โอเคบานมาได้บาน
อยู่ขึ้นเลยบัดนี้
เออ
เออ
บอส
บ่มันได้ก็ได้แล้ว
สิไปทางบาสลีผู้ เออเยี่ยม
บริเวณบาสลี บาหมักข้าวโพด
เอาจ้ะข้าวโพดข้าวโพดฉันแล้วแหละ
เอาสิ่งของเขาดิ
เอาอีกปะนี่บ่ไอ้คะแนนได้
พอแล้วมันถึงแล้ว
คือปูตีนแท้ป่ะนี่
เออมัน
ถึงแล้ว
คะแนนมันบ่งงับแล้วพอแล้วมันจะเป็น
เออ ปูตีนแท้
เอามาบ่สิ
เอาอยู่แท้ปะนักนะ
เอามา
โอ้
โอ้นักนะ
มันเออไม่ยาก้ได้ของมัน
โอ
เอาเลย บ่เสียงสิบ่ให้บ่บอกผู้ชาย
มา
บ่ให้พี่
มาโยโย่กิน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 
เนาะ
จะได้พาดีจักเนาะ
ดึงเอาดอกเอา
เออ
เฮ็ดได้นี่
กินเลย
จริงหรือบ่เนี่ย
ที่ตอนไหนวะ
ค่อยกิ้งมันนุ่มดินมันนุ่มเป็นยังไง
อืม
ค่อยได้เปล่าบอกสิ่งแตกของจะแตกไร
มันท่วมตัวค่อยขับ มันขับบ่เบิด
เห็นมาแห้งกันเนาะ
เออ
เนาะมันคู่เนาะ
เออ เสร็จน้อยเดียวมันก็ได้
บ่เพิ่นบ่ให้ติบ่แสนนะ
บ่บ่ให้ดอก
บ่ให้ตามเว้ากันเนาะ
แม่นแล้ว
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วถึงแล้ว
เฮ้ย
บ่แม่นนะ เออ
โอ้
ตามเว้ากันเพิ่นว่าคันเอาลงเพิ่นแฮงดี บ่แสนเพิ่นเว้านะ แฮงชมเชยเพิ่นว่า
เราจะว่าให้เรามาถมก็ได้ดอก
เอาตัวยามอากาศที่มันเหยียบได้
สิตายแล้วมาถมบ่ บ่พี่น้องเอ้ย
โอ้ย ถมให้บ่ซิงถมก็ได้ดอก
เนาะ
เออ
ให้บ่สิงออกกำลังกายแล้วเรายังบ่ได้หนักบ่ได้เมื่อยจังนี้
ถ้าเปิดพิธีนี่ค่อยได้ข่าวก่อน
เฮ้ยนะ มันลงกันบ่
อ่า
ไม่ว่าสั่งสั่งลงก่อน
บ่ได้
เอาแหละมันบ่รู้พอทางนั้น พอมาเอาโคนมาบีบมัน
ฮะ
บ่รู้ดอกบ่รู้ดอก
เกะก็
โอเคโอเค
มาดิ
มา
มาทำ
เอา
เอาดีได้บ่สิ่งไหน
เอาอีบ่สิง
มันแห้งไหน
ฮึบ
มันบ่ได้คลองลิ้นๆได้นี่ได้
เออมันของขี้ไปขี้ไก่ได้นี่เนาะ
นี่น้อยหนึ่งเป็นแตกแล้วได้
เดือดยุ่งได้นี่ว่าข่อย
เออใครได้มันมีลมไปแต่มันยีหัว แต่มันหนายุ่งหัวตี้
อ๋อถึงมือหอยจะตาย
เอ้ย
ถึงหอย
โอ้แตก
เอาดิ
โอ้ ยหลังหักเลยเนาะ
โอ้
อืม
ย
เนื้อหนักวะ
เอาอีกอีก
อีกไม่ได้เออ
โอ้
เอา
เหยียบกลางหอยนี่ก็เป็นบาปอีกได้นี่ โอ้หอย
เอาอยู่นี่เอายังไม่ได้
หอยหอยหอยเดือพี่น้องเอ้ย
บอกมุนมุนมุน
เออเยี่ยม
เจ้าเจ้าหยอดผู้เดิมมันทอมันเต็งใหม่
เอา ฮึบ
โอ้ พานี่บ่ได้เอาลงแล้วก็ต้องเจาะก่อนแล้ว
เออมันได้เจาะสรุปเพิ่นว่าเพิ่นสิดอกมัน
เอาพาลงก็ทำย่อขึ้นมาอีกแล้วบาทนี่
ก่อนมาก่อน
โอ้
ถึงจังหวะคนนี้
มันเป็นของง่ายๆได้
เอา
เอาเอาไม้ออกเด้ออ่ะงัดเอาไม้ออก
พาลงนะ
มันจะได้คนเพียงเลย
เริ่มชี้กระมาบัดเนาะ
ปิ่นบ่
ปินพูดแล้ว
พี่กระมาจะน้อย
ดึงมาเจอหน่อย
ค่อยเอิ้นปิ่นไม่ค่อย
บ่เห็นมาปิ้นเออ
นี่เด้อ เอา
ให้นะ
ดึงดึง
หนึ่งสองสาม
ดึง
เอา
ประสานกันมันจะบ่ไป
หนึ่งสองสามใกล้พูดจักบัดติดกันบัดนี้
มามาอีกไว้ ปิดปิดปิด
ยังบ่ถึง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 
ปิ่นมาปิ่นมา ปิ่นมา
ยังบ่ถึง
บ่ปิ่นมาสิปิ่นไปทางเดียวกันไหมมันมัน
ปีนมาไหนปีนมาพี่บ่
ดึงเออมันดึงกันไปกันมามันบ่ปิ่นไหน
เออเยี่ยมบัดนี้เนี่ยจึงบัดนี้
งาม
เฮ้ยเจ้าบ่เจ้าบ่หมุนซ้าย
จังซี่
เออแก้วแก้วแก้ว
หมุนขวาเนาะ
อ่ะหมุนมัน
บัดนี้
ดึงกันไว้
ดึงกันไว้สิ
ผู้หนึ่งดึงไปทางหนึ่งดึงไป
โอ้
โอ้หมุนปิ้นปิ้นหัวจะปิ้นทางไหนเนาะ
จะซ้ำ ทำทำญาติทอกันแล้ว
เรียบร้อยแล้วบ่บัดนี้
ครับครับครับ
อ่าเบิด
ยังยังยังเอาตัวนั้นมาลงก่อน
ผ่านบ่ ฮะ
พามันเอาลงตำลังหอหยอกไปซื้อดอก
อ่ามันได้เจาะสลบตัวนี้นะยังไม่เจาะหัวอยู่ที่
ต้องเอาท่อพี วี ซี ร้อยมา อีก โอ้มื่ออื่นบ่แซนเพิ่นว่าไปงานกับญาติเนาะเฮ็ดตัวนี้ก่อนเนาะ
ขอบใจหลายทั้งบ่สิงหลายๆเด้อ
ขอบใจหลายๆเด้อเจ้าของบ้านเด้ออ่ะ
ขอบใจบ่สิงขอบใจบ่สิง
โอ้ยขอบใจบ่สิ่งกัน
โดย
เอ
ป้้าโทษพี่น้องเอ้ย
ยเนาะพี่น้องเอ้ย
คือว่าเอาโทรลุงนี่ จบสิ้นยังแต่ฟ้าแล้วก็ดำเนินการบัดนี้เนาะ ทางสร้างมันก็ดำเนินการต่อไปก็ได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย
เอาพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ มาเอาท่อบ้านแบบซิงลงกะ
จบเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
บ่ได้เมื่อยพี่น้องว่าแต่บ่เอ็นก็นักกับบ่คำไทย
หนักอยู่กับยามัน
บ่ปล่อยเบาๆนึง
เต็มใจซอยพี่น้องเอ้ย
เบาๆนึง
วาสลีเพิ่นอยู่ลุ่มเบาๆนึงหักแต่ว่าได้แผลพี่น้อง <laughs> แม่น
มีมียางดูติดมีแข้ง
อย่าง
แม่นแม่น
ได้หนู
เราว่าซิงเราบ่ได้นักบ่ได้นักเราว่ะ
ได้แผลนึงบ่เป็นหยัง
อย่างดูย่อยเลยทางก่อยทางลุ่มก็ได้
ป้า เป็นจังไดบ่สิงคือว่าบ่หนักบ่
จังพ่อว่าสิงแล้วจะบ่จะลงทุนแล้วเนาะอย่างดูย่อยเลย
บ่
กล้าเบิ่งเราเห็นเราทูดท่อเราสิย่านท่อนะทับก่อนเราสิบ่กล้าลงนะ
ย่านบ่ว่าซิง
เบิ่งกระบวนนะบ่ลงได้แล้วอ่ะ
ย่าน
บ่อยากลงนะ
เห็นท่อมันเงี่ยงลงพุ่นเด้
บ่อยากลงอยากขี้ตมติดตีนนี่บ่
โอ้
อยากลงพี่น้องว่าหยอกครับ เอาการเอาท่อลงกะ
เรียบเรียบร้อยบัดนี้ฮะ
เออกันยังเหลือแต่ว่า
ดีใจนำบ่สิงบัดนี้สิได้ห้องน้ำโอ้เป็นของเจ้าของจักเทื่อบัดนี้
เอาพาให้สร้างบ่ทิ้งเอามาปิดก็ได้มันบ่ได้นัก
หามผู้ใดบ่หนักก็ดี
อ่าลงนี่ก็มีแต่ว่า
เด็กเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
เอาท่อพี่ร้อยนะพี่น้องมาเจาะเอามาทะลุหากัน
ป้าได้ห้องน้ำใหม่ต่อไปนี่โอ้ยสบายแล้วต่อไปนี่ฮะ
ตั้งเสาขึ้น
บ่ได้เข้าไปป่าแล้วบัดนี้ฮะ
สะปรับพื้นแล้วก็สะดินลงปรับ
มีแต่ว่าสะดินลงมาเลยตัวนี้มันทมเลย หรือว่าให้บ่ซิงเฮ็ดบ่เลี้ยงกบก็ได้นี่ข้างนี่ ปลาดุก
บนเกลือมันก็บ่ยากเนาะ
แม่และอาหารอาหารก็มีเลยนะ
เอาบดเกลือให้เรียบร้อย
บ่สิ่งคุดกว้างขนาดเนาะ
ก็ดีได้ความมันง่ายนะ
เอาลงสบายบ่
สบายเวลาเราลง
มันได้ยืนได้เด้
โอ้ยเป็นคนบนบนมาสิเอาลงมือชิม
โอ้ยวานนี่ก็เมื่อชื่นนี่ คนนำมือจนแตก คุ้มไม่ชอนในตาลอยอยู่ๆมันบ่ไหวได้สิ่งชอนที่ก็ตาลอยบ่แล้วได้ว่ะ จนเขาหนีปะแล้วบ่มีหม่องขี่ขี่ป่าคือเก่าเด้อ
ถือว่าจบสิ้นเนาะ
จบสิ้นนะพี่น้องกำลังจากมาแต่หาไอ้ บัญชวนพี่น้องเนาะ
อ้ายสบายดีบ่
ไอ้ชวนบัญชวนไอ้สบายดีแปลเป็นภาษา แล้วลูกเขาก็บัญชวนไปเอิ้นว่าไอ้สบายดี บ่มีคำว่าเหนื่อย
ป้าพี่น้องเอ้ย เนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังพี่น้องเอ้ยทางบ่าวกับไผก็สิขอล้างไม้ล้างมือหรือว่าล้างขี้ตมออกจาก ตีนก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะขออนุญาตนำ เอฟ ซี หลายๆเนาะ จังไดก็ขอขอบคุณขอบใจนำพ่อแม่พี่น้องนำ เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคนนั่นแหละที่เข้ามาเบิ่งมาชมมาติดตามให้กำลังใจตั้งแต่ต้นตลอดมาจังไดก็ดีอกดีใจนำทางบ่าวสิงห์เพิ่นพี่น้องเอ้ยได้ห้องน้ำห้องในเป็นของตัวเองสักเทื่อสักที่ว่าซั่น พอที่ได้ ถ่ายสบายพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคจังไดก็ขอขอบคุณขอบใจเด้อ เอฟ ซี ที่เข้ามาเบิ่งมาชมมาติดตามไว้พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปหรือว่า เอ พี ต่อไปสำหรับคลิปนี้หรือว่า เอ พี นี้เนาะทางบ่าวไพ่ก็สิขอตัวกลับบ้านซะก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตอนนี้ก็แดดห่มลมเย็น บรรยากาศก็เริ่มค่ำลงแรงซะแล้วเนาะ จังไดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องฝาก เอฟ ซี เบิร์ดสุขุทุกคนนั่นแหละฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อว่าซั่นไว้พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี